รอยยิ้มสร้างสุขได้ สวัสดีหนีห่าว สวัสดีทั่วไทย สวัสดีไปทั่วโลกค่ะ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่อีพาก Channel นะคะหนึ่งช่องกับ YouTube ตรงนี้ที่คุณสามารถรับชม รับฟังได้พร้อมกันทั่วไทยและทั่วโลก รอยยิ้มสร้างสุขเน้นย้ำแหมรอบนะคะ EP นี้เราหยิบคำว่าอย่า มาฝากคุณอย่าตัวนี้คือออ่าง ยอยักษ์ ไม้เอก และสระอา อ่านว่าอย่า ถึงตัวคุณอันเป็นที่รักด้วยใจปรารถนาและห่วงใยอยากจะใคร่ให้คุณมีความสุข เปิ้นว่าณวันนี้ขอให้คุณรักตัวเอง เปิ้นว่าไม่มีชีวิตของใครที่สมหวังในทุกสิ่ง เมื่อใดที่พบกับเรื่องยุ่งยาก เรื่องที่ทำให้วุ่นวายใจ การฟังคำชี้แนะจากคนอื่นเป็นเรื่องที่ดี แต่คนที่จะคลายใจให้ตัวเองก็คือตัวคุณเอง ณ วันนี้เราอยากจะขออนุญาตกล่าว ณ เวลากลัดกลุ้ม มาลองสดับรับฟังบทความต่อไปนี้ดูนะคะ 1. เรื่องราวสำหรับ EP นี้หยิบมาฝากคุณกับคำว่าอย่า อย่าตัวนี้ออ่าง ยอยักษ์ ไม้เอก สระอา อ่านว่าอย่าหนึ่งในภาษาไทย หนึ่งแรกกับคำว่าอย่า คืออย่าห่วง อย่าห่วงทุกสิ่งจะดีขึ้น เบื้องบนยุติธรรมกับทุกคนเสมอ เมื่อใดที่พระองค์ปิดประตูบานหนึ่ง ย่อมเปิดอีกบานหนึ่งไว้รอเธอเปิ้นว่าไว้จะอั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวนั้นจะยุ่งยากเพียงใด ย่อมมีทางออกของมันเสมอ ขอให้เชื่อมั่นว่าฝนไม่ได้ตกใส่เธอเพียงคนเดียว คนอื่นก็โดนสาดฝนก็ว่าฝนสาดใส่เช่นเดียวกัน ฉะนั้นณวันนี้อย่าห่วงทุกสิ่งจะดีเอง อย่าที่สองเป็นว่าอย่าได้กลัว แค่เพียงเรายังจะอยากฮึดสู้ ชัยชนะก็เป็นของเราไปเกินกว่าครึ่ง หากณวันนี้เรากลัวขอให้เรากล้ากล้าในสิ่งที่เรากลัว กล้าทำในสิ่งที่กลัว ความกลัวนั้นจะหายไป อย่ากลัวที่เท้าจะแตะสะดุดต่อ เพราะเคยสะดุดล้ม คราวหน้าเราจึงระวังตัวดีขึ้น ไม่ได้ลืมว่าไม่มีใครล่วงรู้อะไรล่วงหน้า ทุกคนต่างทำไปและเรียนรู้ไปทางนั้น ขอให้เราเตรียมตัวเก่าให้พร้อม ความกล้าจะลดลงเองบ่ได้ลืมนะคะ ลองทำ และอย่าต่อไปคืออย่าเสียใจ ไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาด ฉะนั้นณวันนี้อย่าเสียใจเฝ้าเสียใจคล่ำครวญอยู่กับอดีตที่เคยทำมา ไม่มีใครในโลกนี้ไม่เคยทำผิด เวลาทำผิดขอให้รีบแก้ไข อย่าเอาแต่จมปลักกับความผิดนั้น การจมปลักอยู่กับความผิด โดยไม่ลุกขึ้นมาแก้ไข คือการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ คือการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ เราอยากจะขออนุญาตบอกคุณว่า มีคนจำนวนมากที่รอเห็นความล้มเหลวของคุณ อย่าให้เขาสมหวังเด็ดขาด อย่าสูญเสียซึ่งความหวังอีกหนึ่งอย่าง โอกาสยังมีเสมอ เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ฉะนั้นณวันนี้อย่าสูญเสียซึ่งความหวัง คนที่ทำอะไรสำเร็จ เพราะเขาเชื่อว่ามันจะสำเร็จ สภาวะล้มละลายของคนคือความสิ้นหวัง และทรัพย์สมบัติที่มีค่าที่สุดของคนเรา เปิ้นว่าคือความหวังค่ะ เวลาที่เราพบเจอกับความไม่ยุติธรรม อย่าเอาแต่ปลักปลำกล่าวโทษ แก้ไขได้ให้แก้ไข แก้ไขไม่ได้ ปล่อยไปตามเวรตามกรรม คนสร้างโอกาสคือผู้กล้า คนรอโอกาสคือผู้ขลาดเขลา การล้มเหลวเพียงครั้ง ไม่ได้หมายความว่าเราพ่ายแพ้ไปทั้งชีวิต และอย่าต่อไปเปิ้นว่าอย่าละทิ้งจุดยืน ขอให้ยืนหยัด เพราะจุดยืนหยัดคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ สิ่งที่น่าเสียใจในชีวิตคนเราคือการทิ้งในสิ่งที่ไม่สมควรละทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย คุณอาจไม่ได้ครอบครองในสิ่งใด แต่สิ่งที่คุณควรมีคือความภาคภูมิใจในชีวิตและการมีซึ่งความหวัง ความยิ่งใหญ่ของผู้คนยิ่งใหญ่ในอดีตเกิดขึ้นจากขณะที่คนอื่นสูญเสียซึ่งความเชื่อมั่น แต่เขากลับยืนหยัดในเส้นทางที่เขาเลือก เราอยากจะขออนุญาตบอกคุณให้รู้ว่า ความหวังมักซ่อนอยู่ในความสิ้นหวัง ขอเพียงเรายืนหยัดเต้าอั้น และอย่าต่อไปคืออย่าฝืนใจ เรื่องบางเรื่องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเถอะค่ะ เรื่องราวในชีวิตของคนเราบางครั้งเปิ้นว่าก็เหมือนการขับถ่ายอุจจาระ ต่อให้เธอพยายามเบ่งจะใด บางครั้งก็มีแค่ลมออกมาเต้าอัน เหมือนกับความพยายามบางอย่าง ที่ต่อให้เธอพยายามเต้าใด ผลที่ได้อาจไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดหวัง เพราะกำลังของเรามีขีดจำกัด บ่ได้ลืมนะคะ อุปสรรคก็มีอยู่รอบด้าน ขอแค่เราพยายามแล้ว ทำสุดกำลังแล้ว ผลมันจะเป็นจะใด ช่างเถอะ ช่างมัน เรื่องบางเรื่องที่ทำไม่ได้ ก็ปล่อยไป ฝืนใจไปก็รังแต่จะเจ็บช้ำ เปล่าๆ อย่าสุดท้ายคืออย่าโมโห เปิ้นว่าให้เราปรับห้องหัวใจให้กว้างขึ้นอีกนิดนึง เราอาจจะเจอกับคนที่ไม่หวังดี บ่ดีเพิ่งโมโห เพราะความโกรธคือการนำเอาความผิดของคนอื่นมาลงโทษตัวเก่า อดทนอีกนิดนึง คลื่นย่อมสงบ อารมณ์เยือกเย็น ถอยหลังสักก้าวหนึ่ง ทะเลจะกว้าง ท้องฟ้าจะงดงามขึ้น เปิ้นว่าอารมณ์ดีคืออาภรณ์งามยามใช้ชีวิตอยู่กับผู้คนในสังคม ใจกว้างคือสะพานเชื่อมความเข้าใจ และเชื่อมความไว้เนื้อเชื่อใจ การมองโลกในแง่ดีเกิดจากความใจกว้าง การมองโลกในความเป็นจริง เกิดจากความเข้าใจในสัจธรรมของชีวิต ณ วันนี้เรารู้ว่าคุณเหนื่อย เราเองก็เหนื่อย ในวันนี้เราอยากจะให้คุณมีความสุข เพราะเราเองก็อยากจะเติมเต็มสุขให้ตัวเก่า สร้างสุขให้ตัวเก่า เราถึงพยายามค้นหาจนได้เจอบทความนี้ เพื่อมาพัฒนาจิตใจตัวเอง จะได้มีความสุขมากยิ่งขึ้น และถ้าหากคุณคิดว่ามีประโยชน์ กดแชร์ส่งต่อได้เลยนะคะ และหากผิดพลาดประการใดไม่ถูกจิตสะดุดใจ คอมเมนต์ ชี้แนะ พูดคุยกันได้ ใต้คลิปวิดีโอของเรา รอยยิ้มสร้างสุขบ่ได้ลืมค่ะ ขอบคุณทุกการสดับรับฟัง บ่ได้ลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์หากถูกใจ อีพาก Channel ของเราด้วย กลับมาเจอกัน EP หน้า บ่ได้ลืมถักทอสุขให้ตัวเองและแบ่งปันสุขไปยังคนใกล้ๆ ตัวนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพร สวัสดีเจ้าค่ะ